โอ้โห แล้วก็ว่าไปไหนวะ นู่นไปอยู่ไหนมา นอนโอ่งกันมาเลย อือหือไอ้จ้อยไปไหนวะมามามา มานี่ อือหือพาลูกไปนอนข้างโอ่งมันเย็นเหรอ เหรอ นอนกันข้างโอ่งมันเย็นเหรอจ้อยเหรอ เดี๋ยวก่อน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  เพื่อนหัวไอ้จ้อยแล้วน่ะ ไปมากินเร็ว แม่ใส่ไว้ให้เยอะๆเลย เดี๋ยวก่อนจ้อยเดี๋ยวก่อน จ้อยขึ้นมาดีๆจ้อยขึ้นมาดีๆ ตักลาดหัวมุงเลย มันจ้อยอะ จ้อยนี้จ้อยมากระดูกนี้ อ่ะแม่ให้แล้วเหรอ ด่างใจดีจังเลย กระดูกให้จ้อย ฮะ ด่างใจดีจัง แบ่งกระดูกให้ลูกกิน เอาอ่ะ เนี่ยเทใส่ไว้ให้หมดเลยนะ พาลูกกินเนี่ย วิ่งมันทำไมล่ะจ้อยกินอยู่นี่จะวิ่งไปไหน จ้อยจะวิ่งไปไหน มันผักอ่ะ กลางติดคอนะจอย ลูกมันแข็งนะ ลูกมันแข็งนะ มันติดคออ้วกนะ ที่หัวเปื้อนเนี่ย คูดออกไง โอ้โห โดนก็ไม่ได้ โอ้ย โดนนิดโดนหน่อยก็ร้อง อ่ากินผักต้มเหรอ จ้อยมันเก่งก็กินผัก กินเถอะกินเถอะจะไปแล้ว